สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับเข้าไปเที่ยวถ้ำครับถ้ำนี้ unseen ของจังหวัดตรังจริงๆเนี่ยครับชื่อว่าถ้ำเขาช้างหายนะครับอยู่อำเภอนาโยงครับอำเภอนาโยงจังหวัดตรังนะครับทางที่จะเข้ามาถึงอำเภอเมืองครับมาจากพัทลุงครับเป็นถ้ำใหญ่ถ้ำสวยครับสวยจริงๆเดินสะดวกสบายครับขึ้นจากพื้นไปครับประมาณ150 เมตรเดินก็ประมาณบันได50ขั้นครับอันนี้คือเวลาที่เขาเปิดเข้าไปนะครับต้องเช็คเวลาดูคลิปของพี่วุฒิแล้วเช็คเวลานะครับ เกิดเรามาไม่ตรงเวลาเราต้องมานั่งคอยนะครับเขาไม่ปล่อยให้เราเดินเข้าไปเองครับตรงนี้จะมีประตูนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ฮะพาเราเข้าไปฮะซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเราก็เดินเข้าไปครับเข้าไปตามเวลาที่พี่วุฒิโพสต์ให้ดูนะครับเราก็จะเจอถ้ำฮะข้างในจะมีทั้งหมดถ้ำเล็กถ้ำใหญ่มีทั้งหมด6ถ้ำครับถ้ำที่ใหญ่ที่สุดก็คือถ้ำ เขาช้างหายนะ ก็จะมีลูกช้างฮะ ลูกช้างวิ่งเข้ามาในถ้ำแห่งนี้แล้วก็เกิดการหายไปเลยหาก็ไม่เจอเขาเรียกว่า ถ้ำเขาช้างหายครับเดี๋ยวมันถ้ามีเวลาเดี๋ยวพี่วุฒิจะเล่าให้ฟังครับมีนิทานครับนิทานของเรื่องเล่าของถ้ำแห่งนี้นะครับมีให้ชมเยอะแยะไปหมดนะครับเดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศครับพามาดูถ้ำก็ต้องมาดูหินงอกหินย้อยกันใช่ไหมครับจะมาเล่านิทานอยู่เดี๋ยวมีเวลาก็จะเล่าให้ฟังนะครับตอนนี้เราพาทุกคนครับเข้ามาณสถานที่แห่งนี้นะครับเรามาดูหินงอกหินย้อยครับเข้าไปแรกๆครับถ้ำช่วงต้นๆก็จะเป็นถ้ำเป็นนะครับเข้าไปณสถานที่แห่งนี้จะมีไกด์มีมัคคุเทศก์ครับพาเดินครับสวเดินได้นะครับถ้าคิดว่าเดินบันไดขึ้นมา50ขั้นได้ครับแล้วหลังจากนั้นมันก็สบายๆชิลๆครับเดินทางเรียบครับจะมีน้องไกด์ครับเข้ามาเป็นคณะครับเป็นคณะเป็นเวลานะครับมีเวลาที่เขามีไว้ให้ครับเราก็เข้ามาให้ตรงเวลาครับตรงเวลาเสร็จแล้วเขาจะพาเข้ามาครับแรกๆก็จะเป็นถ้ำ จะบอกว่าถ้ำตายก็ว่าได้เพราะว่ามันแบบว่าไม่มีหินงอกหินย้อยที่มีติ่งออกมาจุดน้ำจากข้างนอกครับไม่มีครับมันจะเป็นถ้ำตายแต่เราเข้าไปลึกๆมันจะมีความชื้น อบครับก็จะมีหินงอกหินย้อยให้เราเห็นเลยครับเข้าถ้ำครับอย่าไปแตะไปต้องเขานะครับ เดี๋ยวหินก็จะไม่งอกครับเราเดินเข้ามาครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับเดินเข้ามาถ่ายรูปกันเข้ามาครับสบายๆชิลๆครับเดินเข้ามาเป็นทิวแถวเลยครับเดินเข้ามาข้างในจริงๆเสียงดังอึกทึกมากๆเลยครับเพราะว่าตอนที่พี่วุฒิมาเนี่ยเข้ามาประมาณ20กว่าคนได้นะเดินกันเยอะแยะมากครับพี่วุฒิปิดเสียงนะครับปิดเสียงแล้วก็ใช้เสียงพี่วุฒิเองแล้วกันณสถานที่แห่งนี้ครับก็เดินเข้ามาชิลๆเดินเข้ามามีถ้ำน้อยถ้ำใหญ่ครับมีหินหลากหลายครับหินยึกยือหินปะการังหินหลอดกาแฟหินหลอดแก้ว โอ้โหเยอะเยอะเยอะหินปะการังหินน้ำตกครับเยอะมากเลยครับไกด์ก็จะพาเรามาฟังเข้าไปเรื่อยๆเพลิดเพลินจำเริญใจเดินข้างในไม่ร้อนนะครับแล้วก็ไม่เหม็นครับ ถ้ำแห่งนี้ไม่เหม็นครับเดิมทีเขาจะมีเขาเข้ามามีทวดฮะทวดชายหาดเขาจะมานั่ง วิปัสสนากรรมฐานเขาจะมานั่งอยู่ในครับเป็นเพราะว่าเป็นที่สงบเงียบของคนที่ฝึกสมาธิเขาจะมาฝึกสมาธิอยู่ข้างในเนี่ยครับก็เดี๋ยวจะมีรูปปั้นของทวดชายหาดนะครับณสถานที่แห่งนี้ดูนะหินงอกหินย้อยเดินสบายครับเดินเข้าเรียบๆครับ ก็จะมีธารน้ำครับนี่พี่วุฒิมานะครับไม่ใช่หน้าฝนนะครับก็ยังมีธารน้ำไหลอยู่บ้างครับชุ่มฉ่ำครับเห็นก็บอกว่าถ้าเกิดเรามาหน้าฝนเนี่ยจะมีธารน้ำไหลอยู่หน้าบริเวณแถวนี้ครับแต่ไม่น่ากลัวนะครับไม่ต้องกลัวมันจะมีน้ำป่าทำให้เราออกจากถ้ำมาไม่ได้ถ้ำแห่งนี้เดินสบายๆไฟเขาก็ติดสว่างๆนะครับเดินทางเรียบๆถึงได้บอกว่า ชวนพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ขึ้นมาได้ฮะถ้าเกิดขึ้นบันได50ขั้นได้นะครับก็โอเคผ่านครับเดินเข้ามาชิวๆเพราะว่าในถ้ำ ไม่ต้องไปปีนป่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแต่ทางเรียบๆครับทางเรียบเขาลาด ปูนซีเมนต์นะปูนซีเมนต์ไว้เรียบร้อยทางเรียบๆเดินไปก็ชมครับจะมีผนังถ้ำมีเพดานถ้ำโอ้โหสวยสดงดงามจริงๆครับมีหินประกายเพชร หินหัวใจเยอะเยอะมากๆเลยครับก็เป็นอันว่าพี่วุฒิเป็นทำให้เป็น guideline นะครับคนที่จะมาเที่ยวตรังครับไม่จำเป็นนะว่าต้องไปดำน้ำเฉยๆไม่มากินหมูย่างตรังมากินเค้กตรังครับหรือว่าจะมากิน อะไรขนมเปี๊ยะซอย9ซอยอะไรต่างๆของเขาที่ว่าอร่อยอันนี้ฮะนี่เขามีรูปปั้นครับปู่ชายหาดนะครับเขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำให้ทุกคนกราบขอพรครับด้านบนนะครับแต่ก่อนเคยจุดธูปจุดเทียนเยอะๆก็ทำให้หินข้างบนดำไปหมดเลยครับนี่คือบรรยากาศภายในถ้ำครับสวยสดงดงามครับเป็นถ้ำหนึ่งครับ แห่งหนึ่งครับของ พี่วุฒิคิดว่าน่าจะสวยที่สุดของจังหวัดตรังก็ว่าได้นะครับสวยจริงๆครับแล้วบรรยากาศมันไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะครับเดินทางสะดวกสบายชิลๆพี่วุฒิมาจากพัทลุงพี่วุฒิก็แวะมาเรื่อยสายแวะครับสายแวะแวะนู่นแวะนี่ครับบางคนบอกว่าทำไมพี่วุฒิพาจะเที่ยวถ้ำโดยตลอดก็มันเส้นทางมันผ่านมานะครับบอกตรงๆเลยเส้นทางมันผ่านมาเราก็รู้เยอะว่าข้างทางมันมีที่เที่ยวอะไรข้างทางมันก็จะไม่มีทะเลนะครับมันก็จะมีวัดเอ่ยถ้ำเอ่ยเป็นแนวๆนี้แหละครับเดี๋ยวพี่วุฒิก็จะลงทะเลครับถ้าลงทะเลก็คือไปดำน้ำไปดูเกาะแก่งไปดู ความสวยงามของ ทะเลสีครามมรกตอะไรของอันดามันอันนี้สวยๆงามๆอันนี้ก็คือเนี่ยลูกช้างฮะลูกช้างที่หนีควานช้างเข้ามาแล้วก็หายควานช้างก็ไม่สามารถตามได้ครับก็เลยหลงอยู่ในนี้ฮะเขาเลยเรียกว่า ถ้ำเขาช้างหายเนี่ยครับก็มีเรื่องเล่านะครับเรื่องเล่าจริงๆก็ยาวครับเรื่องเล่ายาวจริงๆเลยครับก็สมัยก่อนนะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเขาเจ้าเมืองครับในยุคของสยามประเทศนะครับ ได้รับอิทธิพล พุทธศาสนามาจากลังกาครับเจ้าเมืองก็คิดจะสร้างเจดีย์ครับสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็เลยได้บอกกล่าวกับหัวเมืองต่างๆไปว่าถ้าใครมีทรัพย์สินเงินทองมีทองหยองอะไรอย่างทรัพย์สินที่มีค่าใครที่อยากจะมาเก็บไว้กับพระพุทธศาสนาไว้ในเจดีย์ก็ขอเชิญนะครับก็มีคณะญาติธรรมครับที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาครับก็มาก็แห่กันมาทางช้างครับมาจนกระทั่งมา แถวบริเวณแถวนี้ฮะช้างเชือกหนึ่งก็เกิดการคลอดลูกออกมาฮะคลอดลูกออกมาเขาก็ รอจนกระทั่งช้างแข็งแรงก็เดินทางต่อมาขณะที่เดินทางผ่านมาถึงบริเวณแถวนี้ครับช้างก็เกิด การแบบนี้ไม่ค่อยยอมก็วิ่งหนีเข้ามาในถ้ำครับเข้ามาในถ้ำ ก็เป็นถ้ำมืดเนี่ยควานช้างก็จุดโคมไฟคบไฟก็ตามหาเข้ามาใน ข้างใน ในถ้ำแห่งนี้จนกระทั่งเจอครับก็เลยเอาไม่รู้จะเอาอะไรเขามีควานช้างเขามีคาถาอาคมใช่ไหมครับก็เลยเอาด้ายขาวกับด้ายแดงเนี่ยเสกอาคมไปผูกช้างแล้วก็ลากช้างออกมาช้างก็ออกมาโดยดีครับพอออกมาก็ตามจนเจอนะครับจนกระทั่งออกมาถึงด้านนอกครับออกมา แล้วก็จะเดินจะ ไปที่นครต่อจะเดินเดินเดินนี่ว่าช้างก็จะเดินต่อไปฮะขบวนนี้จะเดินต่อไปเพื่อว่าจะเอาแก้วแหวนเงินทองไปบรรจุในพระบรมสารีริกธาตุนะครับอยู่ๆก็มีชาวนาเดินผ่านชาวนาชาวนาก็ร้องทักว่า ช้างขาด เชือกขาดอะไรแนวนี้นะครับทำให้คาถาอาคมของควานช้างเนี่ยก็เลยเสื่อมลงช้างพอเชือกขาดช้างก็เลยหลุด หันหลังวิ่งกลับไปใหม่เลยเข้าไปในถ้ำรอบนี้ครับหาไม่เจอเลยครับหาไม่เจอก็เลยมีที่มาของคำว่า เขาช้างหายครับแล้วเมื่อกี้ที่เป็นรูป บั้นท้ายของช้างหัวช้างอยู่ด้านในครับอันนั้นเขาก็บอกว่ามันเหมือนรูปลูกช้างอ่ะก็เลยบอกว่าอันนี้คือช้างอ่ะก็เลยเป็นห้องโถงฮะโถงเขาช้างหายด้านล่างก็มีลำธารสวยครับนี่คือบรรยากาศภายในถ้ำครับ สวยจริงๆนะครับมาถ้ำแห่งนี้นะครับสุดยอดครับเดินสบายๆเขามี สมัยก่อนมานี่ต้องเช่าตะเกียงเช่าอะไรก็ดวงละ20 บาทตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับเดินสบายๆก็มีติดไฟครับแล้วก็ว่าเทปูนครับเทปูนเรียบเดินสบายๆณสถานที่แห่งนี้ด้านในก็จะมีครับสิ่งแปลกสิ่งมหัศจรรย์ครับเขาเรียกว่าแมงกระดานไงแมงกระดานรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกเป็นแมงกระดานครับเป็น แมงที่มีแห่งเดียวของ ประเทศไทยเลยอยู่ข้างในถ้ำแห่งนี้ครับเขาค้นพบโดยเนี่ยนักอะไรก็ไม่รู้พี่วุฒิก็ไม่รู้ไกด์เขาบอกมาเขาจะบอกว่ามีเรื่องเล่าให้ฟังเยอะแยะตัวเล็กตัวน้อยส่องให้ดูบางทีเราก็มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอ้าวก็ ตามเขาว่าแต่จริงพี่วุฒิเข้าไปพี่วุฒิไม่ได้ไปดูแมงกระดานหรือแมงอะไรทั้งสิ้นหรอกพี่วุฒิจะมาดูหินงอกหินย้อยครับความงามของผนังถ้ำแล้วก็เนี่ยเขาบอกมีแมงอยู่ด้านในนะครับสวยจริงๆนะพี่วุฒิก็ไม่รู้ว่าสวยยังไงมองดูก็ไม่รู้มันเป็นของแปลกครับแมงกระดานน้ำยาว1 เซนเนี่ยที่เดียวในแห่งโลกด้วยและแห่งเดียวในประเทศไทยมันเป็นสัตว์น้ำเล็กๆอ่ะแต่น้ำข้างในเนี่ยใสมากนะครับไม่น่าเชื่อนะใสกิ๊กเลย ใสแล้วก็มีเขาบอกมีตลอดทั้งปีขนาดที่พี่วุฒิมาช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนนะครับฝนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับแล้วเขาก็พาเข้ามาในถ้ำมาถ้ำเป็นอย่างนี้ต้องระวังนะครับเดินระวังหัวนะหัวแตกไม่เป็นไรครับอย่าให้หินเขาหักก็แล้วกันครับเราจะมองว่าทำไมต้องบอกว่าหินเป็นนะครับดูปลายสุดมันจะมีหยดน้ำออกมานะ มันจะมีตะกอนน้ำครับตะกอนน้ำเนี่ยมันค่อยๆเวลามันแห้งเหือดไปแล้วมันก็จะยืดมาครับปีหนึ่งยืดได้แค่รู้สึกมิลเดียวหรือไงอ่ะสั้นมากๆเลยครับคิดดูครับหินงอกหินย้อยที่เราเห็นยาวๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาเป็นร้อยๆปีนะครับฝ่ามันจะยาวออกมาครับฉะนั้นเราไปเที่ยวถ้ำครับบอกลูกบอกหลานนะครับอย่าไป จับต้องครับเขาจะหยุดการเจริญเติบโตนะครับวันนี้ครับอันนี้คือ EP